รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่คอยโอนมาให้กำลังใจพี่เยในการทำคอนเทนต์ดีๆให้ความรู้แบบนี้นะครับได้รู้มากรู้น้อยไม่ว่ากันเน้นกาวไว้ก่อนละและใครที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถโอนมาได้บัญชีนี้เลยครับ episode นี้จากคอมเมนต์ของคุณ Mending ซี เอช ขอมาเรื่องนางอายนุ้ยครับโอ้น่ารักเลยนะตัวนี้ <laughs> นะแต่ในความน่ารักเนี่ยมันมีความ dark ซ่อนอยู่นะบอกให้ กุศลธรรมกุศลธรรมกุศลธรรม อืมก็พยายามจะสยองขวัญเหลือเกินโอ้โหถ้าพูดถึงเวลาเดินตามถนนกลางคืนแล้วเห็นไฟฉายสองหน้าคู่ที่อยู่บนสายไฟแล้วแล้วก็นั่นนะครับพี่เยจะเน้นตัวไหนไปไม่ได้เลยก็นอกจากอีตัวนี้แหละอกุศลธรรมอกุศลธรรมมึงยังจะมาสวดอีก <laughs> จะเห็นตอนกลางคืนเดินคนเดียวนี่ขนลุกซู่เลยนะครับ <laughs> ที่จริงก็ไม่ใช่ของใครอื่นไกลหรอกนะครับของนางอายเนี่ย <laughs> หรือว่าของลิงลมนั่นเองนะครับอ่าก็ตัวเอกประจำ episode นี้เลยนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องชีวิตของลิงลมพวกนี้กันละนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความน่ารักของพวกมันเนี่ยมีอะไรซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิชาเกินสัตว์โลก season ห้า ได้ข่าวว่าอีนี่ตัวทาเซียไหมไม่ใช่นางอายไหมเนี่ย มึงเอามาโมกตาใส่คนดูทำไมวะเนี่ยฮะ ถ้าพูดถึงสัตว์ในกลุ่มของวานอนหรือกลุ่มไพรเมทเนี่ยนะครับโอ้ยลิงบ้านเราเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะแยะนะมีอยู่หลายเวอร์ชั่นด้วยทั้งเวอร์ชั่นที่น่ารักแล้วก็น่าถีบ <laughs> เอาอยู่ๆตีนลอยมาจากไหนวะเนี่ยนั่นแหละนะครับถ้าพูดถึงลิงแล้วก็นะไอ้พวกแก๊งที่น่าหมั่นไส้นี่ก็สุดๆไปเลยนะครับแต่ไม่เป็นต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องกลุ่มของลิงที่น่าหมั่นไส้นะครับลูกชมพู่นี่น่าสอยจริงๆเลยแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลุ่มของลิงที่มาจากอวกาศนะอ๋อนี่ไงเห็นไหมตัวสีเทาตากลมๆโตๆเออแม่งเอเลี่ยนเลย X-Files เลยตามคำบรรยายอย่างที่มึงพูดเนี่ยมันก็ให้อยู่หรอก <laughs> แต่มันไม่ใช่ตัวนี้เว้ยน่ารักอย่างกูนี่ยังมาว่ากูเป็นเอเลี่ยนได้ไงเออเอามึงว่าแหละล้อเล่นเฉยๆนะครับวันนี้เราไม่ต้องไปที่ไหนอื่นไกลในอวกาศหรอกนะในโลกเรานี่แหละอุ้ยมีเยอะแยะเลยนะนะครับพวกนางอายพวกลิงลมพวกนี้เนี่ยนะโอ้ยิ่งในภาคใต้เนี่ยเกาะตำเสาไฟกันเลยไม่รู้ออกมาหากินอะไรกันแถวนี้เฮ้ยใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ยสัตว์ชนิดนี้เนี่ยเมื่อก่อนคนไทยโบราณกลัวกันชิบหายเลยแหละนะครับถือว่าเป็นตัวนำโชคร้ายมาให้เลยนะยิ่งถ้าเป็นพวกพรานป่าสมัยก่อนเนี่ยนะเขาถือว่าลิงลมเป็นสัตว์ที่ทำพาโชคร้ายมาให้นะครับทำให้พวกเขาล่าสัตว์กันไม่ได้อะนะส้นตีนยิงกันแม่นๆเองแล้วเสือกมาโทษกูแหมเอาสักลูกไหมล่ะลูกตะกั่วเนี่ยเอาไม่ยิงกูอีก <laughs> คือจริงๆนะครับนี่เป็นตำนานที่คนโบราณเขาเชื่อกันนะว่าพรานป่าสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าเข้าไปในป่าแล้วเจอลิงลมเนี่ยจะไม่เจอสัตว์อื่นให้ล่าอีกเลยทั้งคืนนะนะก็เลยเกิดเป็นชุดความคิดที่มีแรงส่งเสริมจากกุศโลบายเก่าๆของคนโบราณเนี่ยนะครับว่าเจอสัตว์พวกนี้เนี่ยถ้านำโชคร้ายมาให้ยิงทิ้งโชคร้ายมันจะได้หายไปอันนี้ลุงนี่ยังหลอกอืมความเชื่อของมนุษย์นะก็โยงไปหากูจนได้แหละอะไรอะไรก็จะโทษกูเนี่ยไม่เคยผิดสักอย่างแหละมนุษย์อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนนะไม่ใช่เผ่าพันธุ์แรกหรอกที่โดนมนุษย์โทษนะอย่างสายพันธุ์เราเนี่ยก็เจ็บมาเยอะแล้วเพื่อนเออกูเชื่อแหละเฮ้ยก็ถือว่าเป็นตำนานและก็วีรกรรมที่น่าหนักใจของคนไทยอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่มีผลกระทบต่อสัตว์นะเพราะสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับลิงลมเนี่ยมันลดจำนวนปริมาณในธรรมชาติจนเรียกได้ว่าเกือบเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะโดนจับเผาแดกกูก็เคยมาละขายอยู่ในตลาดสัตว์ป่าโจ้งๆเลยกินกูลงไปได้ยังไงวะกูน่ารักจะตาย <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของสัตว์ในวงลิงลมกันเลยดีกว่านะครับบ่นมานานละสงสารลิงว่ะตัวนางอายหรือว่าน้องลิงลมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวเดียวกันแหละนะครับแต่ว่าชื่อเรียกเนี่ยมันต่างกันเฉยๆอะนะในภาษาปากีสเนี่ยเขาจะเรียกอีพวกนี้ว่า slow loris นะครับหรือว่า loris เฉยๆก็ได้ซึ่งเจ้าไพรเมทแก๊งนี้นะครับก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในวงของ Lorisidae นั่นแหละนะครับก็พูดง่ายๆก็คือวงลิงลมนั่นแหละนะซึ่งสมาชิกลิงที่อยู่ในวงนี้เนี่ยนั่นก็โอ้โหหน้าตานี่เบ้าหน้าดีโหนกแก้มสูงกันหมดเลยนะครับ <laughs> น่ารักอะเนาะแล้วก็จะมาคู่กับดวงตากลมๆโตๆแบบนี้กันทุกตัวเลยนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มของลิงที่หากินในเวลากลางคืนหมดทุกสายพันธุ์เลยนะครับสถานที่ที่พบเนี่ยก็สามารถพบได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในป่าดิบหรือว่าในป่าย่านชานเมืองในป่าเสื่อมโทรมอะไรเงี้ยเออยิ่งในภาคใต้ของบ้านเราเนี่ยนะครับอย่างเยอะเลยนะ <laughs> บางทีก็มาโหนเสาไฟฟ้าให้ดูบ้างก็มีนะครับสัตว์จำพวกลิงลมพวกนี้เนี่ยนะครับจะสามารถเจอได้ในหลายประเทศในแถบภูมิภาคเอเชียใต้นะครับเริ่มมาตั้งแต่อินเดียศรีลังกาเนปาลไล่มาเรื่อยๆจนเอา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 เริ่มเยอะแล้ว <laughs> แถวแถวบ้านเราก็มีนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงตงเฉียงใต้อะไรเงี้ยประเทศในตามหมู่เกาะฟิลิปปงฟิลิปปินส์เนี่ยเจอหมดเลยนะครับเอาอย่าลืมแอฟริกาดิเออว่ะลืมพอตโตไปเลยโดยสัตว์ในวงลิงลมเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็นสองวงย่อยด้วยแหละก็จะมีวงย่อย Lorinae ก็คือวงย่อยของลิงลมตามบ้านเราเนี่ยนะครับพวกลิงลมเลียวก็อยู่ในนี้นะส่วนอีกวงย่อยหนึ่งนั้นก็จะมีชื่อว่า Perodicticina นะครับในวงย่อยนี้ก็จะเป็นพวกตัวพอตโตพวกตัวอังวานซิโบนั่นแหละอะไรวันวานโบโบนะอังวานซิโบโอ้ชื่อไม่เห็นคุ้นเลยก็แง่ละมันเป็นลิงหายากนี่อยู่ในโซนลับแลประเทศไนจีเรียแอฟริกาโน่นสองวงย่อยเนี่ยอยู่วงใหญ่เดียวกันนะครับแต่ต่างกันตรงที่มีหางกับไม่มีหางนะนะครับฟังแล้วอาจจะดูงงๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฟังต่อไปนะครับจะได้เข้าใจนะจริงๆถ้าจะให้พี่เยียพูดเนี่ยนะครับไอ้ลิงพวกนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นลิงที่โบราณนะครับที่ไม่ได้เปลี่ยนลักษณะรูปร่างหน้าตาร่างกายหรือว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของมันมาเลยหลายปีหลายล้านปีเลยนะครับคือถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นลิงไพรเมทเนี่ยนะแต่มันก็เป็นลิงที่เคลื่อนไหวไม่ได้ว่องไวอะไรเหมือนลิงอื่นๆเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นลิงแก๊งเดียวด้วยที่หากินในเวลากลางคืนนะนะเอางี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Perodicticus อะไรหน้าเนี่ยแหละ <laughs> ลิ้นกูพันกันหมดละ
เปโรดิกติซินาย
เออขอบใจสิริ
ไม่มีปัญหา
มามาแต่งงานกันเถอะไอ้แก๊งนางอายในกลุ่มของ Perodicticinae เนี่ยนะครับมันจะเป็นพวกแก๊งนางอายที่อยู่ในแถบทวีปแอฟริกานะครับก็จะมีอยู่สองสายใหญ่ๆนั่นแหละอย่างที่บอกไปอ่ะนะก็จะมีพวกพอตโต้กับไอ้พวกเจ้าอังวาซิโบเนี่ยแหละนะครับซึ่งเจ้าพอตโต้กับอังวาซิโบเนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆเลยนะครับยิ่งเฉพาะในตัวพอตโต้เนี่ยนะจะใหญ่กว่าอังวาซิโบมากเลยแล้วก็มีหางยาวที่สุดในตระกูลนางอายแล้วแหละแบบเนี้ยดุนมาเริ่มเลยเห็นไหม <laughs> หางหรือหำวะโดยอีตัวพอตโต้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามชนิดนะครับนั่นก็จะเป็นตามถิ่นที่อยู่ของมันในแอฟริกานะครับก็จะเรียกตามชื่อเลยนั่นก็คือ Central Africa Potto East Africa Potto กับ West Africa Potto นะครับทั้งสามสายพันธุ์นี้น่าคล้ายๆกันหมดเลยต่างแค่สีแค่โทนบางอย่างนิดๆหน่อยๆเองนะครับแล้วก็ถิ่นที่อยู่ก็ตามสไตล์เขานั่นแหละเนาะอืมนุ่มนิ่มน่ารักดีเนาะดูท่าแล้วเนี่ยโดยอีพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มลิงนางอายที่ไม่ใหญ่มากนะครับน้ำหนักก็ประมาณโลกว่าสองโลเองแหละนะตัวหนึ่งอ่ะแต่อีกสายหนึ่งที่อยู่ในแอฟริกาเหมือนกันเนี่ยกลับแตกต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับก็คือไอ้พวกอังวาซิโบเนี่ยจะเป็นแก๊งจิ๋วตัวน้อยมากๆเลยนะครับน้ำหนักไม่ถึงกิโลเลยด้วยซ้ำอ่ะนะซึ่งสายอังวาซิโบเนี่ยก็มีอยู่แค่สองชนิดนะครับนั่นก็คือเจ้าโกลเด้นอังวาซิโบกับเจ้าคาราบาอังวาซิโบนะครับโอ้โหสองสายพันธุ์นี้ต้องบอกเลยว่าหาวิดีโอกับหาภาพยากมากๆเลยอย่างที่บอกแหละมันเป็นลิงหายากนะครับจริงๆในแอฟริกาก็ยังมีโผล่มาอีกสกุลหนึ่งด้วยนะครับที่มีตัวเดียวในสกุลนี้ด้วยนะก็คือเจ้าซูโดพอตโตนะครับหรือว่าเจ้าพอตโตเทียมนั่นเองซึ่งมันได้ชื่อนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะภายนอกของพวกมันดูคล้ายกับตัวพอตโตนะครับแต่มันมีความแตกต่างอะไรในรายละเอียดโครงสร้างอะไรแบบนี้เขาก็เลยแยกออกมาเป็นอีกสกุลหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือหางของพอตโตเทียมเนี่ยมันยาวกว่าตัวพอตโตนะครับแล้วก็เหมือนเดิมอีตัวนี้ก็หายากกูเลยหาวิดีโอมาให้ดูไม่เจอ <laughs> โอเคหมดสายแอฟริกาแล้วนะเราย้ายกลับมาทวีปบ้านเรากันบ้างมาดูตัวนางอายมาดูลิงลมบ้านเรากันบ้างดีกว่าในแก๊งลิงลมบ้านเราเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็นสองสกุลนะนะครับมันเริ่มจากสกุลที่มันอยู่เพื่อนบ้านเราก่อนเลยนะจะเป็นแก๊งลิงลมเลียวนะครับซึ่งแก๊งลิงลมเลียวเนี่ยจะอยู่ในสกุล loris โอ้แค่นี้ตรงๆเลยเหรออืมแค่นี้แหละนะครับมันก็จะมีอยู่แค่สองชนิดเองนะในแก๊งลิงลมเลียวเนี่ยก็จะมีเลียวแดงกับเลียวเทาอ่ะนะครับซึ่งสองชนิดนี้เนี่ยจะมีถิ่นที่อยู่แถวแถวอินเดียแถวศรีลังกาเนอะบ้านเราไม่มีนะครับและที่ได้ชื่อว่าลิงลมเลียวหรือว่าในภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันว่า Slender loris นั่นนะก็เป็นเพราะว่าอีลิงลมในแก๊งนี้เนี่ยนะมันหุ่นดีอ่ะดูดิ Slender ผอมเพรียว <laughs> หุ่นให้อยู่นะครับเบ้าหน้าดีโหนกแก้มสูงแถมหุ่นยังเก้งก้างอีกนายแบบนางแบบชัดๆแต่ทำไมส่วนผสมทั้งหมดออกมาเป็นอย่างนี้วะตั้งท่าจะล้อกูอีกดิเปล่าสักหน่อยโอเคกักสกุลสุดท้ายไว้นั่นก็คือสกุลที่ในบ้านเรามีนะ ครับสกุล Nycticebus นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเป็นกลุ่มของลิงลมที่พวกเราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับในแก๊งนี้เนี่ยจะมีอยู่แปดชนิดนะครับซึ่งก็จะมีลิงลมเหนือลิงลมใต้ลิงลมแคระลิงลมฟิลิปปินส์ลิงลมบังคลาลิงลมบอร์เนียวลิงลมจาวันแล้วก็ลิงลมแห่งแม่น้ำขยันริเวอร์นะครับซึ่งสายพันธุ์ลิงลมที่เจอในบ้านเราก็ยังมีอยู่สองชนิดนะครับนั่นก็คือน้องลิงลมเหนือกับลิงลมใต้นั่นเองนะซึ่งน้องลิงลมเหนือเนี่ยถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นลิงลมภาคเหนือเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเจอเกือบทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่เหมือนลิงลมใต้นะลิงลมใต้จะเจอแค่ในโซนภาคใต้ไปจนถึงนู่นมาเลไปจนถึงอินโดนู่นแหละจริงๆนี่ต้องขออวยหน่อยนะครับว่าลิงลมแก๊งที่เจอในบ้านเราเนี่ยนะถือว่าเป็นลิงลมแก๊งที่พิเศษสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันเป็นไพรเมทในแก๊งเดียวนะครับที่มีพิษอะนะฮะมันมีพิษยังไงวะ <laughs> พิษใต้ข้อศอกเว้ยโอ้มันน่ากลัวยังไงวะตีศอกใส่แล้วจะติดพิษเงี้ยเหรอมึงบ้าเปล่า มาวางขวดกาวลงเดี๋ยวตั้งใจเล่าให้ฟังดีๆคือที่บอกว่าพิษใต้ข้อศอกเนี่ยมันก็เป็นพิษที่อยู่ใต้ข้อศอกจริงๆนะครับคือลิงลมในกลุ่มนี้ในสกุลนี้เนี่ยนะมันจะมีต่อมพิษอยู่ตรงข้อศอกมันนะครับซึ่งต่อมพิษตรงข้อศอกพับในเนี่ยนะมันจะสามารถทำให้มันกระตุ้นไหลออกมาได้เหมือนต่อมเหงื่อต่อมน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยมันก็สอดคล้องกับพฤติกรรมการป้องกันตัวของไอ้ลิงเฉื่อยพวกนี้นะครับเวลาที่พวกมันหาทางหนีที่ไล่ไม่ได้เนี่ยพวกมันก็จะยืนหยัดต่อสู้โดยการที่จะยกหัวยกมือออกมาแล้วก็ปิดหน้าตัวเองแบบนี้แหละพฤติกรรมนี้ที่คนไทยเขาเรียกว่านางอายแล้วนะแต่จริงๆแล้วรู้หรือไม่ครับว่ามันซุ่มขัดพิษเข้าไปในฟันมันอยู่นะเว้ยเฮ้ย เออเวลามันปิดหน้าแบบนี้แหละนะครับมันจะเอาปากเอาฟันของมันถูตรงข้อศอกจนมีน้ำมันพิษไหลออกมาเคลือบฟันมันเคลือบน้ำลายมันแล้วมันก็จะใช้กัดเหยื่อนะครับและพิษพี่แกก็ไม่ใช่ขี้ๆนะโดนกัดทีนึงเนื้อมึงเน่าเลยแหละแล้วก็เคยมีคนที่แพ้พิษพวกมันถึงตายเลยก็มีนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาก่อนจะเอาสัตว์พวกนี้มาเลี้ยงเนี่ยเขาต้องจับพวกมันไปตัดฟันก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมกรรมวิธีโอ้โหโคตรจะทารุณสัตว์เลยนะครับเอาคีมตัดดาดเนี่ยตัดเขี้ยวน้องออกให้น้องกัดไม่ได้เนี่ยนะบางตัวถึงกับติดเชื้อตายเลยนะครับโอ้พูดถึงความต้องการของมนุษย์ต่อสัตว์เนี่ยมันก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้นตลอดเลยอีลิงลมพวกนี้เนี่ยนะครับที่พี่จะได้กล่าวมาทั้งหมดเกือบทุกชนิดเนี่ยนะไม่ได้เกือบทุกชนิดดิทุกชนิดแหละมันเป็นลิงลมที่จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของพวกมันเนี่ยคล้ายกันมากเลยนะครับเพียงแค่ว่ามันอยู่คนละที่คนละทวีปกันเท่านั้นเองนะอาหารก็อาจจะแตกต่างกันบ้างเนี่ยแต่หลักๆก็คือจะกินผักผลไม้แล้วก็จะกินแมลงนะครับเป็นโปรตีนเสริมนะนักวิทยาศาสตร์เขาก็สันนิษฐานกันว่าพวกพวกมันชอบกินแมลงมีพิษนั่นแหละมันก็อาจจะสะสมพิษจากแมลงพวกนี้ในต่อมพิษก็ได้นะครับโดยเฉพาะกิ้งกือเนี่ยไซยานงไซยาไนด์เต็มเลยโอ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวไปเหมารวมว่าลิงลมทุกชนิดมันมีพิษหมดนะครับมันไม่ได้มีพิษทุกชนิดนะมันจะมีพิษแค่ตัวที่อยู่ในสกุล Nycticebus หรือว่าสกุลที่เจอในบ้านเราเท่านั้นนะครับโอ้โหเห็นหน้านิ่งๆแบบนี้เชือดเรียบเลยนะมึง <laughs> ยังโหดเลย อันที่จริงเนี่ยลิงลมพวกนี้มันไม่ได้เป็นสัตว์ที่ก้าวร้าวดุร้ายอะไรเลยนะครับ ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยอีลิงลมพวกนี้เนี่ยนะมันจะหลับนอนพักผ่อนหาที่ซ่อนตัวนะครับ จะ active แค่ตอนกลางคืนนั่นแหละ แล้วก็เป็นนักล่าที่ไม่ได้ว่องไวอะไรเลยนะครับ ก็เคลื่อนไหวเนิบๆของพวกมันนั่นแหละนะ มับเข้าให้ จับจิ้งจกมาเลี้ยงใช่ไหมลูก จิ้งจกน่ารักมากเลยใช่ป่ะ อ้าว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 แดกแล้วครับ แดกเฉยเลย <laughs> ก็มีบ้างแหละจับตัวอะไรได้ก็กินนะครับ มันเป็นโปรตีนเสริมสำหรับเขาอะนะ ยิ่งช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยนะ ต้องโดบต้องบำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับ จะได้มีกิจกรรมสู้ซ่าให้ทำกันเยอะๆนะ <laughs> ก็ตามสโลแกนแหละ เห็นเงียบๆแต่ฟาดเรียบนะจ๊ะ <laughs> โอ้โห แบบนี้ก็น่าอยู่หรอก ลิงลมพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วพวกมันก็สามารถผสมพันธุ์กันได้ตลอดปีนะครับ ปกติแล้วตัวเมียตัวหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยปีหนึ่งมันออกลูกได้สองครั้งเลยนะครับ ครั้งละตัวนะ ซึ่งลูกน้อยที่ออกมาเนี่ยก็จะอยู่กับแม่ประมาณ หกถึงเก้า เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็จะออกไปใช้ชีวิตส่วนตัวคนเดียวนะครับ และอีลิงน้อยพวกนี้เนี่ยจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็อายุประมาณสองปีนะครับ ถึงจะเริ่มผสมพันธุ์กันได้นะ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยลิงลมพวกนี้ถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วนะครับ ติดไซเตสสองเลยนะ ใครมีครอบครองไว้เนี่ยผิดกฎหมายนะครับ ห้ามล่าห้ามกินห้ามทำหาเหวอะไรทั้งนั้นนะนะ นอกนั้นสำหรับข้อมูลลิงลมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่หวือหวาอะไรหรอกนะ ในบ้านเราก็คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ ไลฟ์สไตล์ของพวกมันก็ slow life อย่างที่เห็นนี่แหละ ใช้ชีวิตโดยส่วนใหญ่บนต้นไม้แหละนะอืมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับชีวิตของลิงลมโดยรวมนะครับ รวมไปทั้งลิงลมแอฟริกาและก็ลิงลมสายเอเชียบ้านเราด้วยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้รู้จักชีวิตแล้วก็รู้จักชนิดของลิงลมมากมายยิ่งขึ้นนะครับอืมระวังกันด้วยนะ ไปเจอตามธรรมชาติแล้วไปจับเล่นเนี่ยโดนมันถูจักแร้เอ้ยโดนมันถูข้อศอกกัดมือเข้าให้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ มือเน่าเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวมึงเจอพิษใต้ข้อศอกกูอ่ะอย่าห้าวให้มากอ่ะเดี๋ยวก็โดนจับสอยไปแดกอีกอ่ะอ้าอย่าทำคอย <laughs> คอยสิกลับบ้าน